ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากันไปแล้วสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์และต่ายชุติมา ชาวโซเชียลหลายๆคนก็ยังคงเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ มีภาพไปทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา และภาพครอบครัวในวันสำคัญของลูกสาวน้องพิพิมให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทางด้านพิธีกรข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเผยว่าต่ายชุติมามีคนคุยแล้วไม่คืนดีกับพิธาแน่นอน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกเท่านั้น ต่ายชุติมามีคนใหม่แล้วแต่ยังไม่เปิดตัว หน้าตาดี โปรไฟล์ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เป็นคนนอกวงการ ต่ายมีตัวจริงแล้ว ทุกคนไม่ต้องกลัว งานนี้ทำเอาเรือจิ้นใจสลายกันเลยทีเดียว และชาวโซเชียลต่างก็พากันเดาว่า หรือคนนี้จะเป็นเจ้าของแหวนตัวจริง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าทิมพิธากับต่ายชุ